สวัสดีครับคุณผู้ชม คนไทยหัวใจไม่ท้อวันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ AriAround แพลตฟอร์มแห่งความอารีที่เกิดขึ้นในชุมชนย่านอารีแห่งนี้ครับ และในวันนี้ครับเราจะมีโอกาสได้มาพบและพูดคุยกับหนึ่งในผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มนี้ เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยครับ และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับคุณอรุณีอธิภาพงศ์นะครับหนึ่งในผู้ก่อตั้ง AriAround นะครับผมขออนุญาตเรียกคุณอรุนะครับ คุณอรุครับ อยากทราบเหมือนกันนะครับว่า อารีแห่งนี้ในในมุมมองของคุณอรุเป็นยังไงบ้างฮะ
อืมมีความหลากหลายนะคะผู้พักอาศัยก็เยอะมากๆ
ครับ ครับ
แถมมีคนที่แตกต่างทางชนชั้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะคือมันมีตั้งแต่แบบว่าเอ่อผู้ใหญ่ที่อยู่มายาวนานแล้ว
อืม
แต่จุดที่คนเขาจะจำย่านได้อะก็คือมีคาเฟ่เยอะ
อืม
มีร้านอาหารอร่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรที่ทำให้คุณอรุมาเริ่มมาทำ AriAround ขึ้นมาเนี่ย
เราเลี้ยงสุนัข
ครับ
ค่ะ แล้วก็คือเราจูงสุนัข เสร็จแล้วเราก็เห็นว่าอารีที่สวยมากตอนกลางวันเนี่ยคนมาถ่ายรูปเยอะมากเด็กๆวัยรุ่นนี่จะชอบถ่ายรูปที่นี่เนาะเอ่อกลางคืนนี่
ครับ
มีกองขยะที่เยอะมากๆ
ฮะ
แล้วก็มีพี่ๆแยกขยะ ฉีกขยะ แล้วยิ่งช่วงโควิดที่เราเห็นนะแล้วมันสะเทือนใจมากอะว่า
อืม
เอ้ยทำไมพี่เขาต้องจับขยะด้วยมือเปล่าในการมานั่งแยกขยะ
อืม ครับ
อะไรเงี้ยแล้วก็เออมันจะมีจุดบางจุดที่โหกองขยะมันล้นออกมานอกถนนเลยเราก็รู้สึกว่าโห
อืม
มัน น่าจะดีกว่านี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงไปแก้ไขตรงไหน
อืม อืม
แล้วเราแยกขยะ
อืม
แล้วปัญหาคือแยกเสร็จไปไหนดี ก็เลยเอออยากทำอะไรสักอย่าง รวมกับประกอบที่เราเคยเดินทาง
ครับ
ไปเอ่อ WWOOFing ที่ประเทศอเมริกานะคะไปทำสวนออร์แกนิกได้ไปเจอชุมชนที่พอร์ตแลนด์ออริกอนนะคะเขาค่อนข้างดูแลตัวเองได้ดีมาก
ครับ
เขามีสวนชุมชน
ครับ
มีการแลกเปลี่ยนอาหารกัน มีการเข้าไปทำงานเป็น volunteer ในแบบ library อ่ะเป็นเหมือนห้องสมุดที่ไม่ได้มีแค่สมุด ยืมของกันได้เราเราก็รู้สึกว่าโหยประทับใจมากเลยว่าเอ้ย
อืม
มันมีกลไกอยู่ แต่ตอนนั้นตอนที่ไปยังไม่ยังนึกอะไรไม่ออกเนาะแค่รู้สึกประทับใจ
อืม ครับ แค่ได้ไปเห็น
ใช่แค่ได้ไปเห็น
อืม
เสร็จพอกลับมาแล้วก็มันมีงาน Bangkok Design Week ครั้งแรกของย่าน ตอนนั้นปีสองพันยี่สิบ
อืม
แล้วก็พอเราเห็นปุ๊บ ก็มีกลุ่ม Cloud Floor อะไรเงี้ยค่ะ เขาทำเขาเป็นสถาปนิกเนาะ แล้วก็รวมกลุ่มกับพวกนักออกแบบหลากหลาย ในการนำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับการจัดการขยะ การแยกขยะของร้านค้า หรือว่ามีการวิเคราะห์วิจัยว่าย่านนี้มันเหมาะที่เป็นย่านสร้างสรรค์ไหมเอามันเป็นนิทรรศการมันเป็นงานที่จะปรากฏขึ้นเฉพาะช่วงงานเทศกาลออกแบบกรุงเทพคือ
อืม
Bangkok Design Week
อืม อืม
เราก็รู้สึกโอ้ทำไมเรื่องดีๆเกิดขึ้นแต่ว่ามันมีแค่ช่วงนี้ก็รู้สึก
อืม
เสียใจแล้วก็เดินไปคุยกับเพื่อนว่าโอ๊ยทำยังไงดีอยากให้มันมีต่อทำอะไรบางอย่างด้วยกันไหมทีนี้เพื่อนคนนั้นเขาก็เลยพาเราไปเจอแก๊งที่ทำในปีแรก
อืม อืม
ก็เลยเราก็พูดกับเขาตรงๆว่าโอ้เสียดายก็เลยเกิดการ brainstorm กันพูดคุยเนาะก็จน develop ไอเดียมาเพื่อนคนนั้นคนนี้ก็ดึงคนเข้ามา
อันนั้นกี่ปีแล้วนะครับ
พูดคุยกันอันนี้ปีสองพันยี่สิบปลายปลายยี่สิบค่ะ
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของงานเทศกาลออกแบบกรุงเทพหรือ Bangkok Design Week
ค่ะ ค่ะ
ใช่งานที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอ่าก็อันนี้อยู่ภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรีคือเป็นสำนักงานที่ส่งเสริมการออกแบบเพื่อเศรษฐกิจที่สร้างสรรค์
อืม ครับ ครับ อืม
อืมก็คือเขาก็เริ่มที่กรุงเทพ แต่ว่าเขาขยายไปหลายเมืองมาก
ครับ
มีการแบบพัฒนาของขององค์กรนี้เราก็รู้สึกประทับใจ ปีนี้ สิบห้า ย่าน
ภารกิจของ AriAround อ่ะมีอะไรบ้างครับ
มันจริงๆมันคือแค่การทำให้เรามีสภาพความเป็นอยู่ชีวิตที่ดี
อืม
ในย่านที่เราอยู่ โดยการที่ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา
อืม
สิ่งเหล่านี้ โดยการแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ตัวเองทำได้ เวลา skill การแลกขยะ
อืม
การเอาแบบเอ่อพลาสติกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรามีเนี่ยคิดกอดทิ้งเอามาแลกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีแพลตฟอร์ม มีเหรียญอารีคอยสามารถได้รับเหรียญอันนี้ได้ เสร็จแล้วเอาเหรียญเนี่ยไปใช้ในย่านได้
อืม
อารีคอยก็คือการแลกเปลี่ยนความใจดีกัน มันเป็นสื่อในการนับแต้มความใจดีของทุกคนนะคะ
ครับ อืม
ก็ถ้าคนธรรมดาอย่างพวกเราอย่างเงี้ยไม่รู้จะทำอะไรเริ่มจากแยกขยะก่อน
อืม
ขวดเพชรกระป๋องอลูมิเนียมหรือหนังสือที่เราไม่อ่านแล้วอ่ะแต่มันส่งต่อให้คนได้ก็มาแลกกันค่ะ
ครับ แสดงว่าผมมีหนังสือเก่าผมผมต้องไปให้ใครครับ ผมถึงจะได้อารีคอยฮะ
อ่ามันจะมีจุดในแอปพลิเคชันนะคะ
ครับ
มันจะมีจุดว่าจุดนี้เป็นจุดที่
อ่า
earn coin เราสามารถไปรับเหรียญได้
อืม อืม
อ่าก็ไปตามจุดเหล่านั้นแล้วก็จะมีคนให้เหรียญเรา
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ทำงานแค่ออนไลน์ เราทำงานออฟไลน์ด้วยทำงาน
ครับ
connect กับชุมชนด้วยค่ะ
วันนี้เรานั่งอยู่ในบรรยากาศค่อนข้างสวยนี่คืองานอะไรนะฮะ
อันนี้งาน Bangkok Design Week ค่ะ
อืม
AriAround ร่วมจัดงานเป็นปีที่สี่แล้วแล้วปีนี้เราเป็น
ครับ
co-host ปีที่สอง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอ่อร่วมสื่อสารชวนคนมาจัดงาน แล้วก็คนที่จัดอยู่แล้วสื่อสารให้
อืม
ว่าเออเนี่ยในย่านนี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจให้ไปเที่ยวค่ะ งานเทศกาลออกแบบกรุงเทพมีทั้งย่านอารี มีกิจกรรมเยอะมาก
อืม
มี exhibition สตูดิโอเล็กๆก็เอาของมาโชว์
ครับ
หรือว่าร้านค้าก็เปิดโปรโมชั่นค่ะ มีมีงานทั่วย่าน แต่วันนี้จะพาคุณเจอรี่ไปชมการทัวร์
อืม
อันนี้ ไอ แอล ไอ ยู เป็นคนทำค่ะ
ครับ
ไอ แอล ไอ ยู เนี่ยก็เขาเป็นออฟฟิศหนึ่งเนาะทำเกี่ยวกับด้านการสื่อสาร แล้วก็มีการจัดกิจกรรมดีๆหลายอย่างด้วย
ครับ
แต่ออฟฟิศเขาอยู่ในย่านเรา
ครับ
เราเคยทำงานร่วมกันเกี่ยวกับการหาองค์ความรู้ของย่านทางด้านวัตถุ ก็คือทำทัวร์สุ่มสี่สุ่มให้
สุ่มสี่สุ่มให้
สุ่มสี่สุ่มให้ นี่เป็นปีที่สองทำทำ
อืม
personality test ของตัวเองว่า ฉันเป็นคน type ไหนอ่ะ
อืม
แล้วฉันต้อง match กับคนแบบไหน
อืม
หาเพื่อนใหม่เลย แล้วไปเดินด้วยกัน
โอ้ ดูน่าสนใจครับ
อ่าใช่ สร้างความสัมพันธ์แล้วก็ไปเดินเสาะหาความพิเศษของย่านนี้ค่ะก็อยากจะชวนคุณเจอรี่เนี่ยไปเดินกับแก๊ง
ครับ
ไอ แอล ไอ ยู
ครับ อยากเห็นอีกมุมอีกมิติหนึ่งของอารีที่เราเคยแค่แวะแค่มารับประทานอาหาร
ค่ะ
แต่วันนี้น่าจะได้เห็นอะไรหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย สี่สิบห้า ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย สี่สิบห้า ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า เจ็ดสิบ ปี คุณผู้ชมครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับน้องโอและน้องมดแดงนะครับ ซึ่งทั้งคู่จะเป็นผู้ที่จะพาผมไปทัวร์สุ่มสี่สุ่มให้นะครับ ก็อยากทราบเลยครับว่าทัวร์สุ่มสี่สุ่มให้นี่คืออะไรครับ
ทัวร์สุ่มสี่สุ่มให้คือทัวร์ที่พาไปเดินย่านอารีประดิพัทธ์กับเพื่อนใหม่แปลกหน้าค่ะ
ครับ
เพราะว่าคือในปัจจุบันเนี้ยคนเราจะแบบค่อนข้างหาคนที่สนใจในการเดินย่านด้วยกันเนี่ยมันยากมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ทัวร์นี้ก็เลยจัดกลุ่มคนที่ไม่รู้จักกัน มาเดินย่านด้วยกันเป็นกลุ่มๆเล็ก ๆ โดยที่ไม่มีไกด์แต่ว่าจะมีคู่มือนี้
ครับอืม
ให้ค่ะ
แล้วต้องเป็นคนในย่านนี้ไหมครับ หรือใครก็ได้
ใครก็ได้เลยค่ะที่สนใจการเดินย่านในย่านอารีประดิพัทธ์อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ ครับ
คือว่าเราอาจจะมารู้จักอารีประดิพัทธ์ในด้านหนึ่งแต่ว่าพอมาเดินย่านกับเพื่อนๆนะคะ เราจะเจอจุดนู้นจุดนี้ที่น่าสนใจแล้วก็มันจะคุยกันแล้วก็ได้เรื่องใหม่ๆอีกเยอะมากเลย
ครับ ครับ โอ้โฮ มีคู่มือให้
ใช่
ในนั้นคือพูดถึงอะไรบ้างอะครับ
ค่ะ คู่มือนี้จะพูดถึงคำแนะนำในการเดินย่านค่ะทั้งกติกาในการเดินทัวร์แล้วก็กติกาที่คุยกับเพื่อนใหม่
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีแผนที่ด้วยค่ะ โดยที่ทัวร์นี้ค่ะเรามีทั้งหมด สี่ เส้นทางให้เลือกค่ะ
ครับ
ซึ่งเส้นทางแรกจะเป็นเส้นทางที่ชื่อว่า
อืม
Nameless Street Food คนแถวนี้เขากินกัน
ครับ
คือจะ
อืม
แนะนำร้านที่น่าลองน่ากิน เส้นทางที่สองนะคะจะเป็นเส้นทาง History Nerd ค่ะจะพูดถึงเรื่องของสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ภายในย่านนี้
ครับ
แล้วก็เส้นทางที่สามค่ะ Caffeine Calling อันนี้เหมาะกับคนที่ชอบสายกาแฟสายคาเฟอีน
ครับ
ชาเขียวทุกอย่างที่เป็นน้ำอร่อย แล้วก็สามารถ
อืม
เลือกเส้นทางนี้ได้เลยก็จะมี list รายการให้เหมือนกันค่ะ
อืม โอ้ครับ
แล้วก็สุดท้ายค่ะเส้นทาง back to เก้าสิบ อันนี้จะพาไปหาอารีปฏิพัฒน์ยุค เก้าสิบ ว่าสถานที่ไหนที่เข้าไปแล้วรู้สึกว่าตัวเองย้อนยุคไปยุค เก้าสิบ บ้าง อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่
อืม
ชอบเรื่องความย้อนยุคแบบนี้ค่ะ
ย้อนยุคอย่างพี่นี่ควรจะไปเส้นทางไหนเนี่ยฮะ
เลือกเส้นทางไว้ให้แล้วแล้วก็จะพาไปกันเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราจะไปตะลุยโรงแรมอลิซาเบธก่อนค่ะ เป็นโรงแรมประจำย่านนี้ค่ะ
ครับ
เป็นโรงแรมที่อยู่ในย่านนี้นะคะมา สามสิบห้า ปีแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่เจอรี่ไปดูค่ะว่าบรรยากาศข้างในที่เป็นสไตล์คลาสสิกตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่สมัยนั้นเป็นยังไงค่ะ
อืม สามสิบห้าปี โอ้โห รูปแบบการจัดนี่คลาสสิกมากนะแสดงว่าดูแลดีเพราะสามสิบกว่าปียังไม่โทรมเลยแต่ดูคลาสสิก
ใช่
โอ้โหไม่เคยเห็นภาพของมุมอารีปฏิพัฒน์ในมุมสูงแบบนี้เลยฮะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เราก็อยู่กันที่ดาดฟ้าโรงแรมอลิซาเบธค่ะ มุมนี้เราก็จะเห็นวิวหลายจุดมากเลยค่ะทั้งรัฐสภาทางด้านนี้
ครับ
แล้วก็ด้านนู้นจะเป็นสถานีกลางบางซื่อค่ะ แล้วก็มุมสูงของย่านอารีปฏิพัฒน์โดยรอบเลย
มาถึงจุดนี้แล้วเฉลยได้หรือยังว่าพี่ควรจะไปเขาเรียกเที่ยวเส้นทางไหนฮะ
เส้นทางที่เราจัดให้พี่เจอรี่วันนี้นะคะคือ
ครับ
back to เก้าสิบ ค่ะ เราจะพาไปเดินย่านอารีปฏิพัฒน์ในยุค
อืม
เก้าสิบ กันว่าจะมีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวจะพาไปวันนี้
หน้าพี่ย้อนยุคเลยใช่ไหม
<laughs> น่าจะสนุกค่ะวันนี้
เยี่ยม สนุกแน่นอนนะโอเคพาพี่ไปเลยครับ
ค่ะ
โอ้โหนี่ร้านแผ่นเสียง
ใช่ค่ะ
อะไรนี่
สุขโขค่ะเป็นร้าน
สุโขร้านเดียวกัน
เป็นร้านกาแฟ slow bar อยู่ข้างๆกัน คนละเจ้าของแต่ว่าอยู่ในรั้วเดียวกัน
อ๋อสองร้านอยู่ในรั้วเดียวกันว้าวเข้าไปดูข้างในดีกว่าไหม
ใช่ค่ะ
ไปค่ะ
<laughs>
อันนี้ก็พี่นกค่ะ เจ้าของร้านแผ่นเสียงค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่นกครับ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
โอ้โหที่น้องก็พาผมมาทัวร์เลยนะ
สุ่มสี่สุ่มให้ค่ะ
สุ่มสี่สุ่มให้นะครับนี่ก็แวะมาร้านแรกเข้ามาได้ประทับใจครับพี่จริงๆอยากรู้ที่มาของร้านนี้พี่ ความชอบส่วนตัวเป็นนะครับสะสม
เป็นคนที่เกิดมา
ครับ
เห็นเห็นแผ่นเสียง
ครับ
พอไปเป็นรุ่นถึงจะได้เล่นเทป
ฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยมีความผูกพันตั้งแต่เด็ก
อืมครับ
จากที่คุณพ่อคุณแม่เปิดหรือเพลงที่เราไปเลือกซื้อเองบ้าง
ครับ
ครับจนสักสิบห้าสิบหกปีแล้วมีโอกาสได้มาทำงานร้านแผ่นเสียงร้านหนึ่งที่ฟอร์จูน
ครับ อืม
ขายไปสักพักอยู่สักพักเนี่ยเจ้านายเขาเบื่อ
ฮะ
เขาก็ขายยกกิจการให้
ก็อยากทราบเหมือนกันครับว่าแพลตฟอร์ม AriAround ครับส่งผลกับร้านพี่ยังไงบ้างครับ
ก็จากสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แขกเยี่ยมร้านนี่น่าจะมีเพิ่มขึ้นวันหลักร้อยนะ
อืม
ที่ไม่เยี่ยมนะฮะจะอาจจะซื้อซอฟต์แวร์เราสักสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
พี่เจลานเทลค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่เจสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
เรียกพี่เจร้านเทป <laughs> ร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับ
ใช่ค่ะ
ร้านเทป Cassette Shop ครับ ก็
ชื่อร้านเทป Cassette Shop
ใช่ครับ
นี่คือความชอบส่วนตัวเลยป่ะครับ
ใช่ครับ ความชอบส่วนตัวก็โตมากับยุคนี้เลยครับ
แต่หาเครื่องเล่นยากมากเลยฮะ
ก็ที่นี่มีครับ มีทุกอย่าง
อ๋อใครมีปัญหาเรื่องอยากฟังที่นี่มีขายด้วย
ใช่ครับ
ครับเคยนับไหมครับมีกี่กี่ตลับเนี่ยฮะ
นับตอนเปิดร้านตอนเมื่อประมาณ หก ปีก่อน
ครับ
มีตอนเปิดร้านครั้งแรกมีอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน กว่า
เจ็ดพันกว่าตลับ
ครับ ก็มีเอาออกไปบ้างก็ต้องเอาเงินกลับมาบ้างอะ
อยากทราบเป็นไงครับในเรื่องของแพลตฟอร์ม AriAround ครับส่งผลทำให้ร้านเราเป็นที่รู้จักมากขึ้นไหมครับหรือทำให้มีความเขาเรียกผูกพันของคนในชุมชนขนาดไหนฮะ
คือจริงๆร้านเราเนี่ยเอ่อทำธุรกิจหลักๆคือออนไลน์นะครับจริงๆก็จะมีลูกค้าเยอะอยู่แล้ว
ครับ
แต่ลูกค้าทั่วประเทศอยู่แล้ว แต่ว่าพอมี AriAround มาเนี่ยมันเหมือน scope ในอารี
อืม
ในย่านอารีประดิพัทธ์เนี่ยซึ่งแน่นอนพอมันมีปุ๊บคนในแถวเนี้ยก็จะรู้รู้ว่ามีอะไร พอมันเป็น AriAround เนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันแคบลง แล้วก็คือย่านในเนี้ยก็จะมีผู้สูงอายุเยอะเอาเอาง่ายๆนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เขามีเครื่องเสียงมีอะไรกันอย่างเงี้ย ซึ่งพอเราอยู่ตรงเนี้ยปุ๊บเรากลายเป็นจุดที่เขามาคุยในเรื่องเนี้ยเออเป็นหลัก
ไม่เหงาเลยนะฮะ
ไม่เหงาครับไม่เหงาไม่เหงา
<laughs> กลับมาแล้วครับคุณอรุครับ <laughs> โอ้โหแหมเพลินจริงๆเลยครับพอเข้าไปนี่กลับทำให้ผมได้เห็นสิ่งบางสิ่งที่ไม่เคยเห็นในย่านอารีด้วยครับประทับใจเลยครับ
อ่าสวัสดีค่ะคุณเจอรี่ อ่า อ่ามีคนพาทัวร์ด้วยเนาะเจ้าถิ่นพาทัวร์
ใช่ ครับคืออะไรเนี่ยครับตรงนี้ฮะ
ก็ตรงนี้คือบูธคัดแยกขยะนะคะจริงๆของ
อืมครับ
AriAround เองอ่ะเริ่มต้นบูธเราเป็น feel ประมาณนี้มีรับแค่สองอย่างก็มีขวดเพชรกับกระป๋องอลูมิเนียมอันนี้เป็น
ครับ ครับ
station เพิ่มค่ะ
อืม
ก็เรามีการเป็น partner กับผักดันเขาทำถังหมัก
อืม
เขาทำถังหมักอันนี้ก็ปั้นดินเผาอะค่ะ
เครื่องปั้นดินเผาอืม
ใช่แต่ว่านี่เราก็ทำการทดลองทำเป็น sort station
อ๋อนี่ใช้ได้จริงเลย
ใช้ได้จริงนี่เปิดมาจะเห็นเศษอาหารอยู่ข้างในเลยค่ะแล้วพอแบบใส่เศษอาหารเข้าไปเสร็จแล้วก็กลบดินเข้าไปมันก็จะไม่มีกลิ่นออกมาแล้วมันก็จะหมักสามสิบวันเนี่ยสามารถเอาปุ๋ยออกจากด้านล่างได้เลย
อ๋อครับ อ๋อ ครับ โอ้นี่แสดงว่าแต่ละบ้านสามารถซื้อนี้ไปใช้ที่บ้านไหม
ซุยใช้ได้เลยที่เขาขายสำเร็จอย่างนี้เลยแต่อันนี้เป็นพื้นที่ทดลองของพวกเราอะค่ะก็อยากให้เป็น
อืม ครับ
station แห่งการแยกที่ละเอียดและให้คนแบบคิดก่อนที่จะทิ้งอะดูว่าเออเอามาแต่ละส่วนเนี่ยมันแยกตรงไหนเอาไปทำอะไรได้อะไรเงี้ยแล้วแต่ละวัตถุดิบอะจริงๆมันมีทางไปของมันที่แยกต่างกัน
ครับ ครับ อืม เมื่อกี้น้องๆพาผมทัวร์ย่านอารีแล้วตอนนี้ให้คุณอรุพาทัวร์แถวนี้บ้างได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพาชมสวน
<laughs> ดีครับอ่าเริ่มตรงไหนก่อนดีครับ
ค่ะได้เลยค่ะ อ่าไปตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะไปค่ะ
โอเคครับ ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลาโกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
สวัสดีค่ะพี่แดง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้พาคุณเจอรี่มาบูธของสำนักงานเขตพญาไทค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับบูธนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
บูธนี้เป็นบูธเกี่ยวกับการ คัดแยกขยะนะครับ ก็คือตามนโยบายของผู้บริหารโครงการไม่เทรวมนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งของเราก็คือจะจัดการขยะจากต้นทางนะครับ ก็คือเราจะนำขยะหรือสิ่งของเหลือใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ครับ
นะครับ มาแปรรูปใหม่เพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งหนึ่งหินเทียมนะครับทำจากโฟมนะครับ แล้วก่อด้วยอิฐแข็งแรงและนั่งได้นะครับห่วงยางรถยนต์ที่
ครับ ครับ
เราทิ้งแล้วเราก็สามารถเก็บมาใช้ประโยชน์ได้ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ฮะ โอ้นี่ทำเป็นโต๊ะเลยเนาะครับ
นะครับ นะครับทำเป็นโต๊ะนะครับ
ครับ
แล้วส่วนของเราทางทางเขตนะครับ ก็รับบริจาคในส่วนของขวดเพื่อผลิตเป็นชุด พี พี อี นะครับ
ครับ
เหมือนเป็นไฮไลท์ของพื้นที่สวนศักดิ์สิทธิ์ในสวนสาธารณะกรมประชาสัมพันธ์นะคะ
ครับ ครับ ครับ
เนรมิตโดยพี่แกละค่ะสมบูรณ์กิ่งไกรค่ะ
พี่อะไรนะครับพี่แกะ
พี่แกละครับ
พี่แกะเข้ามาถึงนี่ตรงนี้เหมือนเป็นแลนด์มาร์คของตรงนี้เลย
ใช
ใช่
นะครับ
่ของงานค่ะ
ใช่ใช่
สื่อความหมายอะไรตรงนี้ครับ
จริงๆเราตั้งคอนเซปต์ไว้ว่าพอรู้บอกว่าอยากให้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เราก็เลยคิดเรื่องคำว่าศรัทธาขึ้นมา
ครับ
คนเราเราศรัทธาเราใช้วิเอาดอกไม้เนี่ยเป็นศูนย์กลางของการศรัทธา
ครับ
ความเชื่อก็คืออีกเรื่องหนึ่งแต่ศรัทธาเราศรัทธาอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ธรรมชาติใบไม้แห้งดอกไม้สดโครงสร้างหรือสิ่งที่อยู่รอบตัวเราทั้งหมด
ครับ อืม
ศรัทธามันเลยเกิดขึ้นเลยเกิดชิ้นงานนี้ขึ้นมาก็คืออยากให้คนเนี่ย
ครับ
มานั่งอยู่ในนี้เราใช้ดอกไม้เอ่อ ที่มีอยู่ในประเทศไทยคือดอกดาวเรืองดาวเรืองเนี่ย มันเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้โดยการเอาไปย้อมผ้าก็ได้
อืม ครับ
เป็นสีเหลือง
ครับอืม
แล้วดอกไม้ดอกดาวเรืองก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่คนเอามากราบไหว้บูชาพระกัน
ครับ
ครับผม
จริงๆทุกวันนะคะเราจะมีการเปิดเสียงที่ทำให้เหมือนอยู่ในภวังค์แล้วเข้าไปข้างในลึกๆของเราเองเนี่ย
อืม
อืมอืม
ค่ะตอนเช้าตีห้าอย่างมีคนมานั่งฟังแล้วแล้วก็นั่งเหมือนนั่งสมาธิเหมือนนั่งสมาธิ อันนี้ก็คือน้องตาหวานนะคะพามาโชว์ว่าน้องตาหวานมีอะไรบ้าง
<coughs> น้องตะวันทำในส่วนอะไรเนี่ยครับ
อันนี้หนูทำ สะท้อนหลายอย่างค่ะ ก็มีวิถีชีวิตจริงๆคอนเซปต์ของหนูคือ ชีวิตในช่วงนี้อะค่ะแบบปัจจุบันในยุคปัจจุบันเอ่อสังคมเรามันค่อนข้างที่จะไปไวมาก
ครับ
คนเราไม่ค่อยได้อยู่กับตัวเองสักเท่าไหร่ก็เลยอยากให้มานั่งทำกำไรใช้สมาธิกับตัวเองค่ะใช่ประมาณนี้
อืม อืม โอ้แล้วกำไรนี้มันมันพิเศษแตกต่างจากที่อื่นยังไงไหม
ใช่แล้วก็มันพิเศษตรงที่หนูนำเอ่อกล่องข้าวที่มันใช้แล้วเนี่ยค่ะมาทำมาทำเป็นชามใส่ในกำไลอีกทีหนึ่งแบบเนี้ยค่ะ
ครับ อืมครับ
ใช่ให้คนมาแบบว่าระบายสีหรือว่าวาดรูปอะไรก็ได้ให้เป็นของตัวเองไปเลย
ครับ อย่างที่เราทำนี่เราทำขึ้นมาเพื่อใช้เองหรือว่าทำไว้ขายนะครับ
อ๋อหนูเป็นเด็กที่อยู่ในโครงการนี้แล้วก็หนูเรียนรู้จากสิ่งที่เขาสอนมาแล้วก็นำมาสื่อสารส่งต่อในรูปแบบเนี้ยค่ะ
ครับ อืมแล้วในกลุ่มมีกี่คนแล้วเนี่ยครับ
ในกลุ่มหนูมีสี่คนค่ะแล้วก็จะมีเพื่อนๆในโครงการที่ทำซุ้มอื่นอยู่ใช่
โอ้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เปิดให้กับน้องๆเยาวชนได้โชว์ความสามารถทำกิจกรรมอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน
ค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยครับคุณเดนุครับตลอด สามถึงสี่ ปีแพลตฟอร์ม AriAround เนี่ยครับที่เกิดขึ้นมาเนี่ยครับส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในคนในชุมชนอย่างไรบ้างครับ
มันก็มีเปลี่ยนหลายแบบมากเลยค่ะ จากเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นว่า เอ้ยพอมันเห็นการเคลื่อนไหวของความเป็นชุมชน
ครับ
คนก็อยากออกมามีส่วนร่วม เกิดบริบทของความเป็นชุมชนมากขึ้น อยากเข้ามาทำอะไรบางอย่างดีๆอ่ะด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
แน่นอนงานทุกอย่างมันต้องมีเรื่องของอุปสรรคอุปสรรคส่วนใหญ่ที่เจอคืออะไรฮะ
ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ
<laughs>
เริ่มจากทำในสิ่งเราที่เราไม่มีประสบการณ์แล้วก็ไม่รู้มาก่อนเลย
อืม ครับ
อันนี้ก็คือมันจะไม่มีแผนหรือถ้ามีแผนมันก็ไม่เป็นไปตามแผน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเจออะไร
อืม
แต่ว่าพอมันเป็นงานอาสาค่ะ มันทุกคนแบ่งเวลามาใช่ไหมแต่เราไม่สามารถไปแบบคนนี้ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อื ม
มันแล้วแต่ว่าเขาอยากจะมาช่วยทำอะไรกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เออ มันเลยไม่เหมือนความเป็นบริษัทที่
อืม
โอ้มีเงินจ้างแล้วคุณต้องทำให้ได้ตามเป้าอะไรอย่างเงี้ย
มอบหมายอะไรให้เสร็จ
เออไม่มีอะไรเงี้ยใช่
ภายในเวลาอย่างงี้
แล้วก็แบบอ่ะคนนี้ถึงแม้เขาจะมีความสามารถตรงนี้แล้วเขาอยากทำมากๆ
อืม
แต่งานประจำเขาอ่ะมันก็ต้องมาก่อน
ครับ อืม
หรือชีวิตส่วนตัวเขาต้องมาก่อนเออแล้วพอมัน
อืม
balance อะไรได้เขาถึงมีเวลามาช่วยชุมชนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หรือว่าแต่มันก็มีสิ่งดีๆว่าแต่เมื่อเวลาเกิดวิกฤตอะไรเงี้ย
อืม
คนเหล่านี้ก็พร้อมที่จะช่วยกันอืม
อืมแต่ว่าปัญหาต่างๆก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆทุกครั้งที่เจอปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามากระทบนี้ท้อบ้างไหมครับ
หลายครั้ง <laughs> หลายครั้งก็ถามตัวเองว่าทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยแบบบางทีช่วงต้นๆเนี่ยเราเป็นจริงๆเราเป็นคนชอบเดินทาง
อืม ครับ
ชอบไปท่องเที่ยว มันติดภารกิจตรงนี้แล้วเราจะมี balance ส่วนตัวยังไงอะไรเงี้ยหลายๆอย่างเนาะ
อืม
balance อันนี้ให้ดีแบบบางทีเราถามตัวเองว่าทำทำไมอะไรเงี้ยแต่ก็พอมันจิตใจสงบอะเวลาที่เราผ่านความท้ออะไรเงี้ยไปได้
อือฮึ
มันจะรู้ว่า ก็เราก็ทำอย่างอื่นมานะแต่เรื่องนี้มันเรียกเราอะให้เราทำอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นพอใจมันสงบมันก็กลับไปสิ่งที่อยากทำตั้งต้น
อืม พอเรานิ่งแล้วค่อยเห็น
ใช่แต่ถ้ามันไปอยู่ในพายุอารมณ์อะมันก็จะแบบเหมือนจมน้ำอะอะไรเงี้ยแต่พอมันออกมาปุ๊บมันก็โอเคก็ทำต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ต้อง
เออฮะอืม อืม
balance ทุกขณะให้ดี
พูดถึงงานที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันก็เจอทั้งปัญหาและอุปสรรคเยอะเหมือนกันนะฮะทำไมคุณอารุยังตั้งใจที่จะทำงานตรงนี้ต่อ
เราก็ทำงานอย่างอื่นมานะคะแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ใจเรา แล้วพอมันทำตรงนี้สิ่ง ที่ดี เกิดออกดอกออกผลน่ะมันเห็นกับตาแล้วมันก็เป็นกำลังใจเราก็เลยอยาก เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันเกิดการคอนเน็กกันของหลายๆส่วนในการสร้าง ให้สภาพแวดล้อมที่เราอยู่มันดีขึ้น
ความตั้งใจของผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์ม AriAround รวมถึงทุกๆคนที่ร่วมกันออกแบบย่านอารีให้เป็นย่านแห่งความเอื้ออารีถือเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและควรนำไปเป็นแบบอย่างครับและนี่ก็คือคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
จริงๆมันคือแค่การทำให้เรามีสภาพความเป็นอยู่ชีวิตที่ดีในย่านที่เราอยู่โดยการที่ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสิ่งเหล่านี้โดยการแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ตัวเองทำได้
ทุกคนเขาทำในสิ่งที่มันมีประโยชน์กันอยู่เนาะเราแค่ชวนคนให้มา
ครับ
โชว์ตัวให้คนที่ใช้พื้นที่นี้อยู่แล้วได้ทำความรู้จักด้วย